พบกับผมอาร์ตในช่อง เอ็น อาร์ ที Gamer นะครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างฟาร์มทองฉบับง่ายๆนะครับผม วันนี้เรามา มาแบบง่ายๆเนาะ มาแบบไวๆด้วยเพราะว่าผมไม่สบายเนาะ เจ็บคอโคตรเจ็บเลยเหมือนจะทอมซินจะแดกไงก็ไม่รู้ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราต้องใช้นะครับไอ้ดินนี่ไม่เกี่ยวนะครับ เผื่อไว้อุบิเหตุแบบเผื่อขุดดินแล้วพรุ่งนี้ก็เอาไปอุด นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดเนาะ อาจจะมีหยิบมาเพิ่มบ้าง อย่างแรกที่เราต้องใช้คือ obsidian นะฮะ แล้วก็ไฟแช็กกับบล็อกเพื่อเพิ่ม ขออภัยนะฮะ บล็อกเพื่อเพิ่มความสวยงามอย่างนี้นะฮะ เอามานี่ก่อน เอามานี่ก่อนครับ วิธีการสร้างนะครับผม วางประตูในทำประตู Nether แบบสิบคูณสิบนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นับเป็นหนึ่งบล็อกนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นับเป็นสิบ แล้วก็ทำแบบนี้ไปนะครับ นับเป็นหนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ แบบนี้ อันนี้นับเป็นหนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็สิบ แล้วก็ลงมาฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ แบบนี้นะครับผม เราจะได้หน้าตาประตู Nether เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปสำคัญนะครับ คือการจุดประตู Nether ปึ๊บ เราจะเห็นเนี่ย เราจะเห็น pigman โผล่มาเงี้ย ให้เราจำไว้ว่า pigman spawn ฝั่งนี้นะครับผม แล้วขุดดินทำเป็นแบบ อ่า สัญลักษณ์ไว้ก็ได้ ให้เราจำไว้นะว่ามันเกิดฝั่งนี้ ถ้าเราทำแล้วเรา แล้วมันเกิดฝั่งนี้ แล้วก็เราก็ต้องมาหันมาทำฝั่งข้างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำฝั่งนี้ไปแล้ว pigman เกิดฝั่งเนี้ย ฟาร์มมันก็ต้องแก้ทำใหม่นะครับ แบบแก้ทำยกฝั่งนี้ไปทำไปฝั่งนู้นนะฮะ นะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า pigman เกิดฝั่งไหน อ่ะ ทุบประตูออกก่อนนะแม่งเกิดเพิ่ม วิธีทำต่อไปนะ เราเอาน้ำมาวาง หรือเราจะทำไอ้นี่กั้นไม่ อ่า pigman หรือ monster เกิดออกมาทะลุออกมาได้นะฮะ เราก็ทำไป อ่ะ ทำนี้ก่อนก็ได้ เพื่อ เพื่อความสวยงามไหม เอ่อ ตรงนี้ โอเคประมาณ เออ วัตถุเฮกเนี่ย เอาดินมาไปใช้การนี้เลย ขั้นต่อไปนะฮะ คือการเอาน้ำมาวาง ตรงนี้นะครับผม เราต้องขุดประมาณ เจ็ดถึงแปด ถึงเก้าบล็อกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด บล็อกนี้ ลองดูแปดบล็อกก่อน เพราะว่าน้ำนะครับ มันจะไหลที่สุดที่บล็อกที่แปดนะฮะ ส่วนบล็อกที่เก้ามันจะไม่ไหลแล้ว แล้วก็ต้อง อ่า นี่คือ ตรงนี้ก็ต้องขุดลงไป <coughs> ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับ monster ตกลงไปนะฮะ แล้วก็จะเป็นจุดฟาร์มเนาะ เอ้ย โดนตีละ เฮ้ย เดี๋ยวทำมันมีขึ้นมาเฉยๆแป๊บนึงนะ เราต้องทำน้ำมันมีนะครับผม แล้วเราก็ เอากระจกมาปิดก่อนก็ได้ เอากระจกมาปิดไปเลย ทำแบบภายนอกก่อน <laughs> ค่อยทำภายใน เอาล่ะ ทีนี้เข้าสู่การขั้นตอนการทำวงจรนะครับ มันไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยาก มันแค่วงจรต่อเนื่องแบบง่ายๆเฉยๆเอาพวกนี้ไปกัน ไอ้พวกเนี้ย อันนี้ใช้ อันนี้ใช้อยู่ เอาทีนี้เราต้องใช้ถังน้ำกับ ลาวาครับผม ก็ dispenser แล้วก็นี่ สิ่งนี้ โอเคครับ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ลืม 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 ลืมนี่ ลืมนี่ เอาโซเวอร์ ทีนี้เรามาข้างหลังนี่ แล้วเราก็ต้อง วางบล็อกหนึ่งบล็อกตรงนี้ หันหน้า dispenser มาตรงนี้ แป๊บนึง วางให้มันหันเข้ามาแบบนี้นะครับ ต่อมา อ่า แล้วก็วางน้ำไว้ข้างใน นะครับผม แล้วก็ต่อบล็อกออกมา แบบนี้นะครับผม แล้วก็แบบนี้ออกมาสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ <coughs> แล้วก็ โค้งมาปิดแบบนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้แล้วก็ โอเคครับผมกลับมาเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยคือผมวางบล็อกไกลไปนะครับผม คือมันต้องวางบล็อกแบบนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับผม มันต้องให้หันให้ลูกศรชี้แบบนี้นะครับ ถ้าหันไม่เป็นแบบนี้มันก็จะทำไม่ได้นะครับผม พอเราหันแบบนี้ปุ๊บ เราต้องต่อแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะได้แบบนี้เลย มันไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะยิงออกมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เราเอาน้ำออกมาก่อน มันแหลก แล้วปล่อยให้มันยิงไปฮะ แล้วเราก็ต่อบล็อกออกมาแบบนี้นะครับผม ต่อแบบนี้เลย แล้วก็แบบเราเราต้องทำแบบอ่าคุมไว้เลยนะครับ เราอ่าทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องวาง trapdoor ตรงนี้ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางบล็อกวางไว้ข้างบนนะฮะ แบบนี้เลย แล้วก็ปิดเหลือไว้ช่องตรงกลางนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็วางลาวาลงไปปึ๊บอย่างนี้ อ่า ทีนี้ประตูก็จะติดแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็เอาน้ำกลับไปวางไว้ที่เดิม <coughs> โอเคครับ ทีนี้ประตูก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนเนี้ย ประตูจะเปิดปิดแบบนี้นะครับ จน pigman มันออกมานะครับผม แล้วก็ตกไปที่ฟาร์มของเรา ตกไปที่ห้องสำหรับห้องเชือดนะครับผม อ่า พอทีนี้เราทำประตูของเราเสร็จแล้ว เรากลับไป ไปนั่นก่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึง ผมขอปิดประตูบ้านนี่ก่อน เราก็กลับมาที่ห้องเชือดของเรานะครับผม ตรงนี้เราต้องขุดลงไปประมาณ ยี่สิบ บล็อกนะครับผม ตอนนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ชิหายละ ใครสะดวกถึง ยี่สิบ บล็อกก็ทำเป็น ยี่สิบ บล็อกเลยนะครับผม ถ้าเกิดพื้นที่แบบนี้ก็ไม่ต้องถึง ยี่สิบ บล็อกก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็พอ ตรงนี้จะเป็นสำหรับห้องฆ่านะฮะ ลงไป ตรงนี้ เอ่อ เราต้องทำเป็นห้องนะฮะ ขยายนิดหน่อย ขุดบล็อกออก โอ้ ฟ้ามาถึงนี้ก็ เราก็วาง เอ่อ กล่องนะฮะ เออ มันนี้ วางไว้ประมาณนี้ แล้วก็วาง hopper นะครับผม แล้วก็ เอ่อ เอาบล็อกปิดข้างบน หรือจะไม่ปิดก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดมั่นใจว่ามันจะไม่ตกใส่หัวคุณนะนะ ทีนี้ก็ระวาง slab เพื่อไม่ให้ อ่า pigman ตัวเล็กๆนะครับ ตีเราเล็ดลอดแล้วเอาตีออกมาเราออกมาตีเราได้นะฮะ เราก็ต้องทำแบบนี้ แบบนี้ อ่า แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวคุณจะทำให้มันสวยกว่านี้ก็ได้ ถ้าเกิดคุณมีวิธีการทำนะครับ ผมจะทำแบบนี้ด้วยกันนะครับผม ทีนี้เราก็ทำทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ เบลอแบบนี้แล้วกัน ส่วนทางขึ้นนะครับผม คุณจะทำใช้เป็นลิฟต์น้ำที่ผมสอนไปคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ หรือเป็นบันไดหรืออะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นแค่ขึ้นได้ก็พอ ส่วนผมจะเอาเป็นบันไดแล้วกัน ขี้เกียจทำลิฟต์น้ำเนาะ คลิปนี้ผมรีบหน่อย เจ็บคอ แล้วก็ปิดข้างบนไว้เลย ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ โอเค <coughs> ทีนี้ฟาร์มของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรยากหรอกครับ ประมาณนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำ เปิดการ เอ่อ เปิดการทำงานของฟาร์มเลยนะครับผม แล้วเราก็รอ พิกแมนเกิดไปรอที่ห้องเครียดนะครับ อ่ะ ได้ยินเสียงไหม โอเค ทีนี้พิกแมนก็จะมาเกิดข้างล่าง จะไม่ดิ ไม่ใช่มาเกิดดิ จะไหลตกมาข้างล่างนะครับผม ทีนี้เราก็ทำการฆ่าได้เลยนะ และพิกแมนก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะ ผมขอ เตรียมทอช นี้เราก็ฆ่าได้เลยนะครับ แล้วของก็จะ drop ไปอยู่ในกล่องนะฮะ นี่แหละ เสร็จแล้ว นะครับ ฟาร์มทองของเรา เป็นไงบ้างครับ วิดีโอนี้สนุกไหม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปพวกนี้ต่อไป ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกหรือสอนอะไรอีกก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again ครับผม